คุณไม่พูดเยอะให้ความจริงในการใช้ชีวิตมันตอบแทนค่ะ ความสำเร็จจะตอบแทนคุณค่ะ คุณไม่พูดเยอะแต่ว่าคุณชัดเจน จนคนรอบข้างต้องเกรงใจเกรงกลัวคุณนะคะ จะพูดเยอะไปทำไมในเมื่อคนมันจะไม่เข้าใจมันก็คือไม่เข้าใจค่ะ นี่คือคุณผู้ที่ชัดเจน ผู้ที่ทำให้คนอื่นต้องเกรงใจ พูดเยอะไปเขาก็ไม่ใส่ใจเขาก็ไม่รับรู้ ไม่รู้จะพูดไปทำไมนะคะ Random นี้ค่ะ ความสำเร็จในชีวิตมันตอบแทนคุณ มันเสียงดังกว่าทุกคำพูดนะคะ คนที่มาว่าให้คุณหรือว่าคนที่ทำอะไรลับหลังคุณ ตัวเขารู้ดีค่ะว่า ถ้าเกิดเขาจะพูดถึงคุณในทางที่ไม่ดีแน่นอนว่า เป็นเพราะเขาดีสู้คุณไม่ได้นั่นแหละค่ะ ถึงต้องเอาแต่พูดลับหลังคุณนะคะ Random นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้คนรอบข้างนะคะ ต้องรู้สึกเกรงกลัวแล้วก็เกรงใจคุณอย่างมากไพ่ The Star ดึงดูดคุณเข้ามาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านให้คุณเป็นไพ่เล่าเรื่องนะคะ เราไปดูกันค่ะว่า ความชัดเจนของคุณแบบใดที่ทำให้คนรอบข้าง ต้องเกรงใจเกรงกลัวในตัวคุณนะคะ ใบแรกออกมาเลย ใบแรกออกมาเป็นไพ่ Hermit ค่ะ ไม่ใช่แค่เกรงกลัวเพียงเท่านั้นนะคะ คุณยังมีพลังงานที่แปลก บางทีค่ะ คนรอบข้างคุณก็รู้ว่าคุณน่ะมีพรสวรรค์ในเรื่องอะไร และบางอย่างที่อยู่ในตัวคุณนะคะ มันแปลกแตกต่างไม่เหมือนผู้ใด คุณเป็นคนที่เหมือนรู้อนาคต บางเรื่องที่คุณพูดนะคะ มันก็เกิดขึ้นจริงๆ เตือนใครไม่ฟังคนนั้นค่ะ ต้องโดนดีต้องเจอของดีแน่นอน ฉะนั้นนะคะ ด้วยประสบการณ์ที่เขาเคยถูกคุณเตือนอะไร พอคุณพูดอีกครั้งเขาจะฟัง ต่อให้ต่อหน้าเขาทำเป็นไม่ยอมรับคุณ แต่ในใจเขารู้สึกกลัวคุณ รู้สึกหวั่นใจทุกครั้งที่คุณบอกอะไรนะคะไพ่ Hermit ออกมาใบแรกเป็นตัวแทนพลังงานที่อยู่ในตัวคุณ คุณรู้เก่ง ของดี หรือว่าผู้ที่รักษาคุณค่ะ เป็นผู้ที่แข็งและแรงมาก เป็นจิตวิญญาณเก่าแก่ เป็นพลังงานบรรพบุรุษก็ได้นะคะ เป็นผู้ที่สอดส่องคุณตลอดเวลา คุณมีบางสิ่งที่ทำให้เขาต้องมอง ที่ทำให้เขาค่ะ ต้องปกปักรักษา มันจะมีเหตุผลบางประการนะคะ คุณถึงถูกดูแลเป็นพิเศษ ใบต่อไปได้อะไรเอ่ย ได้ไนท์ถือดาบค่ะ สิ่งที่ชัดเจนกว่าคำเตือนก็คือ ความคิดของคุณค่ะ มันน่ากลัวมาก ไม่มีใครรู้ว่าคุณจะทำอะไร คุณไม่บอกใครว่าคุณจะทำอะไร คุณไม่ใช่คนที่โฆษณาก่อน ความนิ่งของคุณค่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่า ไว้ใจไม่ได้จริงๆ กลัวว่าคุณน่ะจะทำสำเร็จก่อนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าธงแดงลอยออกมาแบบนี้ พลังวิญญาณแข็งมาก ชีวิตเองก็ชัดเจน เป้าหมายของคุณก็เช่นเดียวกัน คุณไม่ใช่คนที่เลื่อนลอย คนที่เลื่อนลอยไปวันๆ จะไม่ชอบฟังคลิปแบบนี้ Random นี้ไม่ใช่ความบังเอิญ และไม่ใช่พลังงานของคนที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆ แค่ไม่พูดไม่โฆษณาไปก่อนเท่านั้นเองค่ะ ใบต่อไปไพ่ The Empress ออกมานะคะ เป็นคนใจดี แล้วก็เป็นที่พึ่งของใครหลายๆคนในอดีตนะคะ นี่คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเกรงกลัวและเกรงใจคุณ แน่นอนว่าคนที่ถืออำนาจเหนือกว่า ต้องได้รับการเกรงกลัวจากคนรอบข้าง รวมไปถึงสิ่งที่คุณเป็นด้วย ถ้าหากว่าคุณทำงาน คุณก็เป็นคนที่เก่งพอตัว หาคู่จับยาก หาผู้ใดมาปราบได้ยาก นี่คือคุณนะคะ ใบต่อไปค่ะ ไพ่9เหรียญนะคะ อำนาจใดจะเหนือกว่าอำนาจแห่งความรักและการเงินการงานความคิด ถ้าเกิดว่ามี4อย่างนี้นะคะ จะเป็นอะไรที่คนอื่นค่ะ เห็นแล้วรู้สึกขนลุกรู้สึกทึ่ง ดูมีอำนาจวาสนา ดูมีความคิดความอ่าน เป็นผู้รอบรู้ เป็นผู้ที่มีความสามารถ ไม่ได้มีจุดด้อยใด ที่จะทำให้คนอื่นค่ะมาด้อยค่าได้ ต่อให้เขาจะหยิบคุณไปพูดจับคุณไปพูด ก็พูดด้วยความอิจฉาเพียงเท่านั้น ไม่สามารถที่จะดึงคุณให้ตกต่ำลงได้ คนที่มีสมาธิแล้วก็ปัญญาอยู่กับตัวเอง จัดการเงินของตัวเองได้ จัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ เรียงลำดับความคิดของตัวเองได้ จะไม่มีผู้ใดมาหลอกล่อให้ทำผิดได้ง่ายๆ ซึ่งคุณนะคะตื่นรู้ในเรื่องนี้มานานแล้ว มันก็เลยทำให้คนรอบข้างค่ะ รู้สึกเกรงใจ รู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่ธรรมดา คุณเป็นคนหายาก คุณเป็นตัวนำตัวหนึ่งตัวตึง คุณไม่ใช่ปลายแถว ไม่ใช่หางแถว คุณเป็นผู้ที่ตื่นรู้ในเรื่องการเงิน รู้จักการจัดการตัวเอง ไม่เป็นภาระ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน รวมไปถึงในเรื่องอารมณ์ คุณไม่เอาความทุกข์เศร้าไปฝากไว้กับผู้ใด ไม่ใช่คนที่ไประบายความเศร้าให้กับคนอื่น ไม่นะคะ คุณจัดการได้ มีหนำซ้ำนะคะ ยังเป็นไนท์ถือดาบ คิดอ่านการไกล เป็นคนที่มองโลกได้ไกล ไม่ใช่คนที่โลกแคบนะคะ ไม่ค่ะ ใบต่อไปคุณยังได้ ราชาถือถ้วยนะคะ มีอิสรภาพกับชีวิตค่ะ ไม่ยึดติดสิ่งใด ไม่ว่าสิ่งใดนะคะ ที่คนอื่นอยากทำอยากได้ กระแสมาแรงไม่ใช่คุณ ไม่เกี่ยวข้องกับคุณเลยนะคะ คุณเป็นอิสระแล้ว แล้วอะไรที่ทำให้คุณเป็นอิสระได้ขนาดนี้คะ เราไปดูกันค่ะ อะไรที่ทำให้คุณเป็นอิสระได้ การตื่นรู้ในเรื่องการทำมาหากินนี่แหละค่ะ1เหรียญนะคะ จุดเริ่มต้นมาจากการรักตัวเอง การพัฒนาตัวเอง การอยู่กับตัวเองให้ได้อย่างมีความสุข1เหรียญเห็นไหมคะ เป็นสัญลักษณ์ของดอกไม้ ดอกไม้ที่มีใจกลางเป็นสีทอง รอบข้างล้อมรอบไปด้วยสีขาวนะคะ ความบริสุทธิ์ใจ เป็นผู้ที่มีความเป็นทองเนื้อแท้นะคะ บริสุทธิ์ใจกับทุกคนและก็ตัวเองด้วยคุณจะเป็นคนที่ปลดปล่อยความเครียดความเศร้าออกไปจากตัวเอง นี่คือจุดเริ่มต้น นี่คืออิสระที่แท้จริงนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปคืออะไรเอ่ย10ถ้วยนะคะ จิตสดใสหัวใจเบิกบาน คนที่รู้สึกกลัวพลังงานของคุณ คือคนที่อมทุกข์ คือคนที่แบกความทุกข์ไปทุกที่ ไม่ยอมตัดไม่ยอมจัดการบ่วงทุกที่มี แต่สำหรับคุณนะคะ คุณเป็นอิสระจากภายในสู่ภายนอก ไม่ต้องการอะไรที่เกินตัว รวมไปถึงหัวใจที่เคยบาดเจ็บในอดีตค่ะ แล้วยังไงเอ่ย หัวใจที่เคยบาดเจ็บในอดีต คนที่ยังผูกพันกับคุณ ความรู้สึกที่ยากที่จะลืม ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบใดก็ตามนะคะ มันเคยสร้างความเจ็บปวดให้คุณ แต่วันนี้คุณเป็นอิสระ คุณเริ่มต้นใหม่ คุณอยู่กับตัวเองได้ คุณไม่โกรธ ไม่อยากดึงเขากลับมา แล้วก็ไม่ได้รีบที่จะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ คุณรอคนที่ใช่จริงๆ คนที่เขามีคุณแล้วเขารู้สึกภูมิใจ และคุณเองก็ภูมิใจในตัวเขา คุณไม่ต้องการให้ผู้ใดมาด้อยค่าคุณอีกต่อไปค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้ใครหลายๆคน มองว่าเป็นความทุกข์อีกอย่างหนึ่งที่คุณยังไม่ประสบความสำเร็จ อันนี้คือจากมุมมองของคนอื่นนะคะ ตัวคุณเองอาจจะมีความสุขอยู่แล้ว แต่สำหรับคนอื่นค่ะ มองว่าคุณยังไม่ได้มีความสุขในเรื่องความรักอย่างแท้จริง ต่อให้คุณจะมีคู่หรือไม่มีก็ตาม คนรอบข้างมองว่าคุณไม่ได้มีความสุขในเรื่องนี้ ไพ่ Hermit ออกมาเป็นใบแรกเป็นไพ่นักบวชนะคะ บางครั้งนะคะ มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้มีความสุข แต่คุณไม่คิดที่จะมีความรักให้เป็นทุกข์อีก ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ คำคำนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จนทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณเลยจุดทางโลกไปละ คุณเลยจุดที่จะถูกกิเลสตัณหาใดๆมาครอบงำได้แล้ว นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาเกรงใจคุณนะคะ คือคุณผ่านไปอีกขั้นหนึ่ง ผ่านไปอีกระดับหนึ่ง ไม่ได้มาพัวพันกับจุดมืดบอด จุดดำบอดนี้แล้วนะคะ ใบต่อไปค่ะ เดวิลนะคะ แต่มันก็มีคนที่อยากจะท้าทาย อยากลองของ อยากลองดี อยากเข้าหาคุณเพื่อพิสูจน์ว่า คุณน่ะของจริงหรือเปล่า คุณน่ะเอาจริงกับชีวิตทางนี้หรือไม่ หรือเป็นแค่พลังงานที่อวดอ้างเท่านั้น Devil ปรากฏตัวขึ้นนะคะ บททดสอบใจ ผู้ที่จะเข้ามาทดสอบคุณ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดก็ตามนะคะ มารไม่มีบารมีไม่เกิด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพื่อให้เราพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ไม่มีสิ่งใดหรือผู้ใดทำให้ชีวิตของเราแย่ลงได้ ถ้าเกิดว่าใจพร้อมกายพร้อม สติปัญญาเราพร้อม ต่อให้เราจะเจอคลื่นสูงใหญ่แค่ไหน เราจะถูกซัดเข้าฝั่ง ถ้าพลังงานของเราค่ะ เตรียมพร้อมเป็นอย่างดี หากมีผู้ใดทำให้เราตกต่ำลงไปได้ นั่นคือเราอาจจะยังไม่แข็งแกร่งพอ บททดสอบนั้นก็เลยล้มเราได้ จะมาในรูปแบบคน จะมาในรูปแบบคนสถานการณ์ หรือสิ่งใดก็ตามนะคะ Devil ใน Random นี้จะมาในรูปแบบไหนเอ่ย ราชาถือถ้วย มาในรูปแบบของคนใจดี ใจดีแต่ว่าคุณเห็นไหมคะ มงกุฎแก้ว แก้วเป็นอะไรที่แตกแล้วไม่สามารถที่จะกลับคืนได้ เขาจะมาในรูปแบบพิสูจน์ความใจดี ความใจถึงของคุณ ความดีของคุณสะสมมาเยอะแค่ไหน คนคนนี้มองว่าแค่จุดด่างพร้อย นิดนึงก็ทำให้คุณไม่ใสบริสุทธิ์ แก้วที่แตกมันจะประกอบไม่ได้อย่างแน่นอน มีคนพยายามอยากจะทำลายชื่อเสียงของคุณ แต่เขาจะทำได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เขาจะทำได้หรือไม่ สี่ไม้เท้าเขาทำไม่ได้ค่ะ สี่ไม้เท้าเป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟ หรือเป็นสัญลักษณ์ของสี่ธาตุดินน้ำลมไฟที่อยู่ในตัวคุณค่ะ มันสมดุลเกินกว่าที่เขาจะทำให้คุณแตกร้าวได้ จิตใจคุณค่ะ แข็งแกร่งจิตวิญญาณของคุณค่ะ เข้าถึงองค์ความรู้ สุขภาพร่างกายคุณ คุณก็รู้ดีว่าคุณจะต้องออกกำลังกายจะต้องกินของที่มีประโยชน์ หากว่าคุณยังไม่ได้ทำนะคะ เริ่มต้นทำได้ เพราะว่ามันจะมีเกี่ยวกับโรคภัยที่จะเข้ามาเป็นบททดสอบด้วยนะคะ สี่ไม้เท้าคือสมดุลธาตุร่างกายแข็งแรงออกกำลังกายกินสิ่งที่มีประโยชน์อะไรที่เป็นโทษเราจะงดไปก่อนนะคะ นอกจากในเรื่องสุขภาพจิตใจจิตวิญญาณ ยังมีเรื่องของความคิดวิสัยทัศน์นะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นจุดแข็งของคุณ เพราะว่าออกมาตั้งแต่ใบที่2นะคะไนท์ถือดาบค่ะ ความคิดความอ่านไม่มีใครเอาชนะคุณได้ ไม่มีใครรู้ทันคุณค่ะ เป็นจุดแข็งเป็นจุดที่ชัดเจน ว่าคุณน่ะไม่ใช่คนที่ใครจะมาหลอกได้ง่าย ๆ จะมาเปลี่ยนความคิดเห็นคุณอุ้ยเป็นเรื่องยากมากนะคะ ใบต่อไปค่ะไพ่ The Star นะคะไพ่ที่ดึงดูดคุณเข้ามา ตั้งแต่หน้าแรกนะคะไพ่ The Star แต่ว่ามาปิดจบกับไพ่ Devil นะคะใบแรกออกมาเป็น Devil ก็จริง แต่ว่าปิดจบด้วย The Star แล้วก็ไพ่สี่ไม้นะคะ จบสวยค่ะ เขาพยายามดึงดูดคุณไปฝั่งเขาก็จริง แต่ว่าตอนจบนะคะ คุณคุมทิศชีวิตของตัวเองได้ คุณเป็นเข็มทิศของตัวเอง คุณเป็นผู้ที่ตื่นรู้ในเรื่องการใช้ชีวิต เข็มทิศชีวิตของคุณค่ะ มันจะหมุนไปตามพลังงานของคุณ มันจะไม่ไปตาม Devil ไม่ไปตามปีศาจตนใดนะคะ ถึงแม้ว่าปีศาจตนนี้ค่ะจะเข้ามาแบบเป็นมิตร จะเข้ามาแบบหลอกล่อ ให้คุณหลงไหลในลาภยศชื่อเสียง แต่ว่าคุณไม่เป็นค่ะ คุณพอใจในสิ่งที่คุณมี ต่อให้คุณจะพัฒนาสิ่งใดก็ตามนะคะ คุณจะดูกำลังดูความสามารถตัวเอง คุณจะไม่ไหลตาม Devil ไม่ไปตามคำชม ไม่ถูกใครยุเพื่อลงทุนได้ง่ายๆ คุณจะไม่ทำเช่นนั้นนะคะ และคุณก็เป็นคนที่ฉลาด ทำอะไรเนี่ย คุณจะต้องทำด้วยตัวคุณก่อน คุณไม่ใช่คนที่อยากจะลงทุนกับใครได้ง่าย ๆนะคะ คุณต้องได้ลงทุนลงแรง ลงมือ คุณถึงจะเชื่อ คุณถึงจะทำ นี่คือคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสำรับนี้กันค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ สัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าค่ะ ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร สัญลักษณ์ของคนที่ให้ความสำเร็จมันตอบแทน ความสำเร็จของคุณค่ะ เป็นเสียงที่ดัง เป็นเสียงที่บ่งบอกถึงอำนาจในการใช้ชีวิตนะคะ ต่อให้เราจะพรรณนาชีวิตของเราว่าเก่งแค่ไหน เก่งเกินต้าน แต่ถ้าความเป็นจริงของชีวิตเราใช้ชีวิตแบบไม่ได้มีคุณภาพ ไม่สามารถที่จะพาตัวเองหรือว่าคนที่ตัวเองรักนะคะ ไปอยู่ในจุดที่มีความสุขได้ อันนั้นมันก็เป็นการหลอกตัวเองนะคะ ความเป็นจริงแล้วมันไม่มีใครอยากจะลำบากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ความสงบสุขค่ะ แน่นอนว่าความลำบากที่แท้จริงไม่เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่เตรียมตัวรับมือกับทุกสถานการณ์ ต่อให้ปัญหายังไม่เกิดคุณก็เตรียมตัวไว้รอ คุณไม่เชื่อว่าอะไรมันจะนิ่งแบบชั่วนิจนิรันดร์กาล โลกใบนี้สร้างขึ้นมาเพื่อการเปลี่ยนแปลง ความสงบสุขที่แท้จริง คือการตั้งท่าตั้งรับการเปลี่ยนแปลงเสมอ คุณเป็นคนที่ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ ความสำเร็จค่ะ ใบนี้ออกมาการันตีให้คุณนะคะว่า พลังงานของคุณเนี่ย คนรอบข้างต้องเกรงใจต้องเกรงกลัว เพราะว่าคุณเป็นคนที่เตรียมตัวเป็นอย่างดี คุณไม่รอให้เหตุการณ์เกิดขึ้นค่อยมารับมือไม่นะคะ ความแข็งแกร่งค่ะ สิ่งที่ซ่อนในจิตวิญญาณของคุณ มันคือนักสู้ใจนักรบ เป็นผู้ที่ตื่นตัวเสมอ ไม่ยอมตายด้าน ไม่ว่าจะเหตุการณ์เป็นเช่นไรนะคะ เฝ้าระวังเสมอ ไม่ใช่คนที่ระแวงหรือว่าขี้สงสัยนะคะ แต่เป็นคนที่ชอบรับมือกับการเปลี่ยนแปลง เหมือนเล่นเกมชีวิตนะคะ คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้มันชอบเล่นตลกกับคุณ ในอดีตคุณอาจจะเคยแพ้พ่ายให้กับมัน แต่ปัจจุบันและอนาคตค่ะ คุณจะต้องผ่านได้ทุกด่าน สถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นก็ช่าง แต่คุณขอเตรียมตัวรับมือไว้ก่อน เหมือนนักรบที่ต้องฝึกกองทัพตลอดเวลา ไม่รอให้สงครามมาถึงค่อยเรียกทหารไม่นะคะ คุณจะฝึกรบไว้ก่อน คุณจะฝึกความแข็งแกร่งไว้ก่อน นี่คือคุณ นี่คือดวงจิตที่แข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ในตัวตนของคุณนะคะ สำหรับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวัง ขอให้คุณเป็นคนที่ชัดเจนในพลังงานของตัวเอง ไม่หยุดพัฒนา ไม่หยุดสร้าง เกราะป้องกันให้กับตัวเอง คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแฟรี่แสงดาวด้วยนะคะ